อืมคูณสิบต้องมาแล้วดอกนี้ โอ้โหขาดตัวเดียวนะ ไม่งั้นคูณสิบนะ โอ้ mega win มาสี่หมื่น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
Say hi ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจ๊ก็อยู่กับ BetFlixOne ของเราเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจ๊เลือกเล่นเนาะยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาดเลยกันแล้วกันเนาะวันนี้เจ๊ก็จะมาเล่นเกม Fortune Ox นะคะ อยู่ในค่าย พี จี นะคะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะปังหรือเราจะพังยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ้ด้วยเนาะหอบทุนมา หนึ่งพันทุนทวนเจ้ขออนุญาตกดเล่น bet ห้าสิบ ไปเลยจ้า ใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริง การันตีที่นี่ที่เดียว BetFlixOne นะรายละเอียดเกมทั้งหมดอยู่ใต้ถุนบ้านเลยกันแล้วกันนะรู้กันอยู่นะพูดมากไม่ได้เดี๋ยวไม่มีที่อยู่เด้อ มาอ้าวเหลือร้อยเดียวโอ้โหคงไม่รอดแล้วมาดอกนี้นะอือหือมาช่วยชีวิตหน่อย เออ big win มา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะ จะหมดแหล่ไม่หมดแหล่นะ วันนี้ก็มาหาเงินเที่ยวปีใหม่อีกนะทุกคนเก็บเล็กผสมน้อยนะ เออ ปีใหม่นี้ก็พากันเข้าดาวอยู่ใสเอ่ยโอ้ย มา มาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่า เมื่อกี้หลอดเหลือเหลือร้อยเดียวก็ big win มาหนึ่งพันนะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่เจ๊ชอบเหมือนกันนะ เพราะมันเล่นง่ายไงทุกคน ถ้ามันได้คือมันคูณสิบแล้วมันก็ แตกเลยนะ เอออะแดปขึ้นไปดิ มาล่อให้รักแล้วก็จากเจไปเหมือนเดิมนะ <laughs> อิ๊วมา อ่ะ เหลือสามร้อยเลยนะทุกคน รู้สึกแบบ ตุ้มตุ้มต่ำต่ำตุ้มตุ้มต่ำต่ำอยู่นะ โยนขึ้นไปดิลูกสวยอ้าวดิ ดอกนี้ กินเต็ม mega win มาอีกสองพันนะทุกคน ให้มันได้สักอย่างนี้นะ เออ เจก็นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะ <laughs> อือส้มอีกตัวเดียวนะ ไม่งั้นคูณสิบก็มานะ มา เจก็อยากเพิ่ม bet อยู่นะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนเนาะ เมื่อกี้แบบเจก็เสียวๆนิดนึงเนาะ เหลือร้อยสุดท้ายยังยังกลับมารอดได้เฉยเนาะ ไป ดอกนี้ โอ้โห นึกว่าจะได้นะ ไม่ได้ซะแล้วนะ อั่งเปาถุงเงินนี่หว่า ไม่ใช่อั่งเปา โอ้โห ตามันก็สุ่มสี่สุ่มห้านะ <laughs> ทุกคน ยังไงลักกี้ โอ้โห พอปรับ bet ปุ๊บนะ คูณสิบมา อืเดี๋ยวลักกี้ขออนุญาตเพิ่ม bet เลยนะคะทุกคน ตอนนี้คือแบบทุนไม่ไปไหนมาไหน แล้วก็เพิ่มรถเพิ่มรถอยู่นี่นะ เดี๋ยวลักกี้ขออนุญาตใส่ bet หนึ่งพันนะทุกคนไปเลยนะ เสี่ยวเหมือนกันนะเนี่ย อื มาดี adapt ขึ้นไปดี สวย เอาเรื่องว่ะ bet พันนะให้เท่าไหร่ก็เอานะทุกคนขอให้ได้นะ ตัวถูกตัวแพงก็ว่ากันไปนะ ไม่เคยขึ้น bet พันนะทุกคนแล้วไม่เคยเล่น bet พันนะ เมื่อกี้คือแบบ เจ๊โมโหไงเจ๊ก็เลยจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะทุกคนมา ตัวนี้ก็เอาว่ะ คูณสิบมาหรือเปล่า โอ้โห เลยไปทำไมเนี่ยขาดอีกตัวเดียวไม่งั้นคูณสิบนะ โอ้โห ขนาดขาดตัวเดียวนะ mega win มาสี่หมื่นห้านะถ้า อืมถ้าเต็มกราฟคูณสิบนี่ หลักแสนต้องมาแล้วปะโอ้โหปังไม่ไหวจริงๆนะทุกคน พันแรกเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหบวกมาสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาทเลยทีเดียวเนาะ ขออนุญาตได้ไปต่อเลยนะ พอดีมีเงินเที่ยวแล้วครับผม ฝากกันไว้ด้วยนะคะ BetFlixOne ของเรามาแรงแซงทางโค้งนะคะ อย่าลืมไปตามกันเด้อสำหรับวันนี้ เจก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าใน อี พี หน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีสวัสดีจ้า